ดูดวงชาวราศีพิจิกพ้นวันที่ 13 มกราดวงจะเกิดอะไรบ้าง นะปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ารู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นนะผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด แต่มูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่านทำให้ท่านรู้สึกนะผมมีเสน่ห์แรง รู้สึกนะผมความฮึกเหิมเกิดขึ้นแต่ปัญหาต่างๆนะกำลังเริ่มต้นและสิ่งชั่วร้ายได้ผ่านพ้นไป ครับผมในโชคชะตาปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะสู้ ครับผมในวันนี้แต่เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบร้อน เจรจาต่อรองบาทีอย่าเพิ่งไปรีบต่อรองเพราะปัญหาต่างๆกำลังจะเข้ามา ครับอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวดีเองครับไม่ต้องรีบร้อน น้ำมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายเหมือนโดนใครบางคนกลั่นแกล้งในช่วงชะตา ครับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านรู้สึกครับผมครับน้อยรู้สึกอึดอัดในวันนี้ ครับผมแต่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นครับผมถ้าผ่านพ้นไปจะเกิดอะไรขึ้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในช่วงชะตานะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์ ครับผมยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเดอะซันบังเกิดปักธงรอเลยขี่ม้าปักธงรอเตรียมตัวร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ครับผมเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบธุรกิจการงานเป็นที่รักของผู้คนเยอะแยะมากมาย ติดต่อการงานการค้าประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะได้มีเงินมีทองเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์สีถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดัง ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จและ judgment เจ้ากรรมนายเวรครั้งสุดท้ายสิ่งต่างๆได้มาลายหายไปสิ้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรอาจจะไปจากโลกนี้แล้วก็ได้ นะครับดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามาประเดประดัง สองเหรียญโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะมารับพลังบวกก่อนนะ ผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นดวงชะตาจะเปิด นะเพื่อนเก่าก็มาบอกเก่าเล่าสิบเข้ามาช่วยเหลือในโชคชะตาเพราะฉะนั้นไม่นานไม่ช้าแสงสว่างส่องแสงนำพามา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยรวยรวยนะผมบังเกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ผมดวงชะตานี้เหมือนดังเทวดาคอยส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านท่านจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ครับดวงชะตาจะเปิดครับวันนี้เป็นวันดีวันเฮงวันรวยนะผมแต่เริ่มต้นอาจจะมีปัญหาหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาอาจจะพลิกเปลี่ยนแปรผันในท้ายวัน นะครับและพ้นจากวันนี้ไปดวงชะตาจะดีขึ้นเฮงขึ้นบางขึ้นเน้นพลังบวกนะจ๊ะ นะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสทองเข้ามาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะมีเงินมีทองเข้ามามีคนนำพาเงินทองมาสู่ตัวท่าน ครับได้รับข่าวดีไม่หยุดหย่อน ร่ำรวยตลอดครับหุงข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นแปลว่าดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทเท่านั้นส่งคลิปให้นะครับ ครับท่านใดจะดูดวงทักมานะครับผมขอให้ท่านจำชื่อรับลื่นเป็นไม่ได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิก จะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังอย่างยิ่ง คล้ายกับกระแสน้ำใต้ผืนดิน ที่ค่อยๆไหลซึมขึ้นมาสู่ผิวดิน นำพาทั้งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ มาสู่ชีวิตของคุณ ดวงดาวส่งสัญญาณว่า นี่คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณเอง และการเรียนรู้ที่จะใช้พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีพิจิก จะพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ณจุดเปลี่ยนสำคัญของเส้นทางอาชีพ พลังงานแห่งการทำงานของคุณในช่วงนี้ เปรียบเสมือนนักสืบที่กำลังค้นหาเบาะแสสำคัญในคดีใหญ่ คุณจะรู้สึกว่ามีสัญชาตญาณที่คมกริบมากขึ้น สามารถมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นมองข้าม และสามารถเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างชาญฉลาด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ คุณอาจจะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่ต้องใช้ทั้งความละเอียดรอบคอบ และความกล้าที่จะตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจถูกมอบหมายให้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคกลุ่มใหม่ ที่มีความซับซ้อน และต้องเสนอกลยุทธ์ที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง หรือหากคุณทำงานด้านการเงิน คุณอาจต้องจัดการกับข้อมูลที่ดูเหมือนขัดแย้งกัน และต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อหาคำตอบที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยในที่ทำงาน โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา คุณอาจรู้สึกว่าความคิดเห็นของคุณไม่ได้รับการรับฟังอย่างจริงจัง หรือมีคนพยายามดึงเอาความสำเร็จของคุณไปเป็นของตน ในช่วงเวลาเช่นนี้ สิ่งสำคัญคือต้องรักษาความสงบ และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา อย่าปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกมาครอบงำจนทำให้คุณตอบโต้ด้วยวิธีที่อาจสร้างความเสียหายในระยะยาว จงจดบันทึกความสำเร็จของคุณไว้เป็นหลักฐาน และนำเสนอผลงานด้วยข้อมูลที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางรากฐานใหม่ และปรับเปลี่ยนทิศทางธุรกิจ คุณอาจจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ตรงกับคุณ หรือค้นพบช่องทางการตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสูง อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนหรือขยายธุรกิจมากเกินไป ให้เวลากับตัวเองในการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยเฉพาะเรื่องสัญญาและข้อตกลงทางกฎหมาย ความรอบคอบในช่วงนี้จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านการเงินและทรัพย์สิน ในด้านการเงิน เดือนนี้ชาวราศีพิจิก จะต้องใช้สติปัญญาและความระมัดระวังเป็นพิเศษ กระแสเงินในช่วงนี้เปรียบเสมือนคลื่นในมหาสมุทร มีทั้งคลื่นสูงและคลื่นต่ำสลับกันไป บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าเงินหมุนเวียนดี มีรายได้เพิ่มขึ้นจากแหล่งที่ไม่คาดคิด แต่ในขณะเดียวกัน ค่าใช้จ่ายก็อาจเพิ่มขึ้นตามไปด้วยโดยไม่รู้ตัว ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะได้รับเงินก้อนหนึ่งจากการทำงานหนัก โบนัส หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบรีเรื่นเริงกับตัวเลขที่เห็น สิ่งสำคัญคือต้องวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ คุณอาจถูกล่อลวงให้ซื้อสิ่งของราคาแพงที่ดูน่าดึงดูดใจ แต่จริงๆ แล้วอาจไม่จำเป็นต่อชีวิตของคุณมากนัก เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ล่าสุด หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ลดราคา ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสิ่งใด ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของฉันในระยะยาวจริงหรือ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการลงทุนเป็นพิเศษ อาจมีคนเสนอโอกาสลงทุนที่ดูน่าสนใจมาก และสัญญาว่าจะได้ผลตอบแทนสูง แต่เบื้องหลังอาจมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ หากคุณไม่แน่ใจอย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้เวลากับตัวเองในการศึกษาข้อมูล ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ และอ่านรายละเอียดทุกตัวอักษรในสัญญาก่อนที่จะลงชื่อ โอกาสดีที่แท้จริงจะไม่หายไป เพียงแค่คุณใช้เวลาคิดอีกสัก2-3วัน สำหรับเรื่องหนี้สินและภาระผูกพัน หากคุณมีหนี้อยู่ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างจริงจัง ลองจัดทำตารางการชำระหนี้ที่เป็นรูปธรรม โดยเริ่มจากหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงก่อน การจัดการหนี้อย่างมีระบบจะช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจและมีเสรีภาพทางการเงินมากขึ้น นอกจากนี้ควรหาทางสร้างเงินออมฉุกเฉินให้มีมากขึ้น แม้จะเป็นเพียงเงินจำนวนเล็กน้อยที่แบ่งออกมาทุกสัปดาห์ แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะกลายเป็นก้อนเงินที่พึ่งพาได้ในยามจำเป็น ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีพิจิกที่โสด เดือนนี้พลังงานด้านความรักของคุณเข้มข้นและน่าดึงดูดเป็นพิเศษ คุณเปล่งออร่าแห่งความลึกลับ และเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนรอบข้างสนใจ และอยากเข้ามารู้จักคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน คุณก็อาจรู้สึกระมัดระวังและไม่ค่อยอยากเปิดใจให้ใครง่าย ๆ สภาพจิตใจของคุณในช่วงนี้เหมือนกับปราสาทที่มีคูน้ำลึกและประตูหนักๆหลายชั้น คนที่จะเข้าถึงหัวใจของคุณได้ในช่วงนี้ จะต้องเป็นคนที่มีความจริงใจและความอดทนมากพอ ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ คุณอาจจะพบกับคนที่น่าสนใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นในงานสัมมนาทางวิชาการ ในร้านหนังสือที่คุณแวะเข้าไปโดยบังเอิญ หรือแม้แต่ในการเดินทางสั้นๆ ในช่วงสุดสัปดาห์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีความลึกซึ้งทางความคิด มีเรื่องราวที่น่าสนใจ และไม่ใช่คนที่จะโอ้อวดหรือพูดมากจนน่าเบื่อ การสนทนากับพวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างไรก็ตาม คำแนะนำสำคัญคือ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะกระโดดเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่อย่างรวดเร็ว ให้เวลากับตัวเองในการสังเกตและเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายอย่างถี่ถ้วน บางครั้งสิ่งที่ดูดีในตอนแรก อาจไม่ได้ดีอย่างที่คิดเมื่อเวลาผ่านไป ให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา ถามคำถามที่คุณอยากรู้ และฟังคำตอบอย่างตั้งใจ สังเกตว่าคำพูดและการกระทำของพวกเขาสอดคล้องกันหรือไม่สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คุณและคู่ของคุณอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ซึ่งต้องใช้ความเข้าใจและการประนีประนอมร่วมกัน อาจเป็นเรื่องของการตัดสินใจใหญ่ร่วมกัน เช่น การวางแผนอนาคต การจัดการกับปัญหาทางการเงิน หรือการรับมือกับความคาดหวังจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย ช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในบ้าน หรือการจัดสรรเวลาให้กัน หนึ่งในคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองให้มากกว่าที่ได้รับ หรืออีกฝ่ายไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณจริง ๆ สิ่งสำคัญคือต้องพูดคุยกันด้วยความใจเย็น และความตั้งใจที่จะเข้าใจกัน อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ จงเลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุย เมื่อทั้งสองไม่เหนื่อยล้า และพร้อมที่จะรับฟังกัน ช่วงปลายเดือนบรรยากาศจะอบอุ่นขึ้น คุณและคู่ของคุณอาจได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปรับประทานอาหารที่ร้านโปรดที่ไม่ได้ไปกันนาน การวางแผนเดินทางสั้นๆ หรือแม้แต่การนั่งดูหนังอย่างเรียบง่าย สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณทำอะไร แต่เป็นการที่คุณมีสมาธิกับกันอย่างเต็มที่ ปิดโทรศัพท์มือถือ ปล่อยวางเรื่องงานและความกังวลต่างๆ และมอบเวลาที่มีคุณภาพให้กัน ช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน และทำให้คุณทั้งสองจดจำได้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน โดยสรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิกต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งภายใน และความอ่อนโยนในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน หรือความรัก ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้จากประสบการณ์ และเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง จงใช้พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีพิจิกให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอย่าลืมว่า แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างก็ยังคงมีอยู่ ถ้าคุณเต็มใจที่จะมองหา